แน่นอนค่ะ ดิฉันเองในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ดิฉันต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงาน เพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็ม ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ทำเพื่อประเทศชาตินำประสบการณ์นำความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติ เพื่อจะให้ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยโอกาส ดิฉันคิดค่ะว่ายังไงก็ตามรัฐบาลต่อจากนี้ก็จะนำในเรื่องของโอกาสกลับมาให้พี่น้องประชาชนให้ได้ เพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีได้ นั่นเองคือพื้นฐานที่สำคัญในการเป็นประเทศที่เข้มแข็งประเทศที่มีเสถียรภาพ ดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สุดหัวใจ เท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะทำได้ ยังขอยืนยันเรื่องนี้ตลอดไปค่ะ